ก้าวไกลอ่ะเป็นพรรคที่โดนทำลายป้ายมากที่สุดที่ผมเห็นเลยนะในพื้นที่ของผม พวกคุณก็ทำได้แค่นี้แหละครับ ป้ายจริงๆ เราก็ไม่ได้แบบจะไปอ่านอะไรขนาดนั้นหรอก ข้อมูลเดี๋ยวนี้มันหากันได้ ไกลเขาไม่ได้รับเงินจากนายทุนถูกไหม เขาก็ไม่ได้มีงบมากมายที่จะมาทำป้าย ป้ายเขาน้อยอยู่แล้ว แล้วต้องมาเจอวิธีสกปรกแบบนี้อีก แต่บอกเลยไม่แคร์ เพราะข้อมูลมันเข้าถึงได้เดี๋ยวนี้ ยังไงเราก็เลือกครับ แล้วเท่านั้นไม่พอ คนรอบตัวเนี่ย ผมจะพูดให้เข้าใจแล้วก็ให้มาเลือกให้หมด เพราะนโยบายของก้าวไกลเนี่ย ผมฟังจนเข้าใจจนกระจ่าง มาดูถูกประชาชนนะ ผมบอกให้ เดี๋ยวนี้เขารู้อะไรเป็นอะไร ข้อมูลมันเข้าถึงได้ แหกตาพูดจริงไม่จริง ข้อมูลเท็จข้อมูลปลอมอ่ะ มันดูกันได้ นึกออกไหม เข้าใจอ่ะ เขาก็เข้าใจไงว่าก้าวไกลทำไปเพื่ออะไร ทำเพื่อใคร ถูกไหม ทำเพื่อประชาชน ไม่รับเงินนายทุน ทำให้เวลาทำอะไรแก้กฎหมายอะไรต่างๆอ่ะ มันไม่ต้องเกรงใจ เพราะเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างไง พูดเห็นภาพ พูดให้เห็นภาพ การเมืองแบบใหม่ ดังนั้นอ่ะ ใครที่เจอคลิปนี้นะ ช่วยกันครับ ช่วยๆ กันในโซเชียลนี่แหละ ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับทางก้าวไกล เอานโยบายเขาทำความเข้าใจ เผยแพร่สู่คนรอบข้างนะ เหมือนผมเนี่ย ในบ้านผมอะ ผมคุยได้ ยังไงก็ได้เสียงอยู่แล้ว ใครที่เคยมองข้ามพรรคก้าวไกล แล้วก็ดูถูกว่าเป็นพรรคเล็กเนี่ย ผมเชื่อว่ารอบเนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิม